เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ภาพเรนเดอร์ล่าสุด All New Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบสี่ จะมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อ และเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อต่างประเทศรายงานว่า Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบสี่ ได้ทำการทดสอบบนถนนในออสเตรเลียแล้ว ถือว่าเป็นตลาดหลักของ Mitsubishi Triton การทดสอบในสภาพพื้นที่ที่เป็นเส้นทางบนถนนทั่วไป และรวมถึงเส้นทางออฟโรด เพื่อการทดสอบความทนทาน รวมไปถึงการลากจูง และการบรรทุกหนักของ Mitsubishi Triton ในส่วนของขนาดตัวรถ แน่นอนว่าขนาดของตัวรถใหญ่กว่าเดิมแน่นอน และจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับ Toyota Hilux รวมไปถึง Ford Ranger และข้อมูลของเครื่องยนต์ที่ยังไม่แน่นอนว่า Mitsubishi Triton รุ่นต่อไปจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ หรือรุ่นปรับปรุงใหม่ ที่จากเดิมจะมีขนาด สองจุดสี่ ลิตร เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบในปัจจุบัน และคาดว่าจะมาพร้อมกับดิสเบรก สี่ ล้อ ตามรุ่นท็อปของ Ford Ranger ใหม่ และ Toyota Hilux รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วนี้ สำหรับ Mitsubishi Triton ออสเตรเลีย ยังคงลังเลเกี่ยวกับเวลาการเปิดตัวของ Triton Generation ใหม่ อย่างไรก็ตาม รายงานในต่างประเทศคาดการณ์ว่าอาจจะมีการเปิดตัวช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม และในไทยก็เริ่มออกมาวิ่งทดสอบให้เห็นแล้ว สำหรับเพื่อนๆแล้วคิดว่าภาพเรนเดอร์จากสื่อต่างประเทศของ Mitsubishi Triton ออกแบบมาประมาณนี้จะถูกใจเพื่อนๆหรือไม่ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ